แม่ยกมาอีกแล้ว เข้าไม่ค่อยถูกจังหวะนะช่วงวัน โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว ขอเพลงเรนูเจ้าถนนหน่อยครับ
ขอเพลงอะไรนะครับ
เรนูเจ้าถนนครับ
ผมร้องเรนูนครครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ยก คนสวยด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมาใหม่
รักธนดลน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
ยืมอะไรอีกได้ไหมเดี๋ยวมาอีกรอบต่อไป
อะไรนะครับ
ยืมอะไรอีกหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมมารอบต่อไป
เพลงหน้าไม่ได้ร้องนานแล้วครับถ้าเข้าผิดจังหวะทีนี้ลืมเนื้อเลยนะครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปเอาเงินก่อน
รักธนดลน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ ขอบคุณครับขอบคุณคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ครับผม ครั้งหน้านะครับผม ฝากถึงแม่ยกคนนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เวลาเพลงเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ออกไม่ได้ นะครับสอง ครับ เมื่อกี้เกือบลืมเนื้อไปไม่ได้ครับ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณแม่ยกฮะ
เพลงยังบ่ทันได้จบอยู่เลยครับว่ากันเนี่ย
เอา ไป